ศัพท์เศรษฐศาสตร์ในยุคต่อไปพี่พูดตรงๆว่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่เป็นคอนฟ lict ระดับสงครามเยอะมากในภาษาเศรษฐศาสตร์จริงๆไม่ต้องท่องจำให้มันปวดสมองก็ได้ แค่เข้าใจว่า ความโลภความเห็นแก่ตัวนำพาไปสู่สังคมแบบไหนความไม่เห็นแก่ตัวมีน้ำใจให้กันแต่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยจะนำพาสังคมไปสู่เส้นทางแบบไหนสภาพเศรษฐกิจแบบไหนและรูปแบบไหนที่ประเทศไทยควรจะเอามาปรับใช้กับสังคมเศรษฐกิจของเรา นี่คุณฝ้ายครับคุณฝ้ายถามผมกะแบบว่าคำถามเดียวนี่คือรู้เศรษฐกิจโลกใช้ชีวิตแบบอะไรนะมีความรู้ทางการเงินไปตลอดกาลจากคำถามเดียวเลยนะเนี่ยนี่มันโอ้โหคุณฝ้ายถามคำถามที่ว่าให้พี่พัฒน์ช่วยบอกคำที่ทุกคนควรจะต้องรู้เพื่อจะมีความรู้ด้านเศรษฐกิจที่ใช้ประคับประคองชีวิตตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยได้ในทุกสถานการณ์ คำศัพท์ทางเศรษฐกิจใดๆสำหรับพี่ไม่มีความหมาย มากไปกว่าการเข้าใจในคุณค่านี้ของชีวิตคนทุกคน และถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวเราช่วยกันแบ่งปันคุณค่าเราช่วยกันต่อยอดสร้างเสริมคุณค่าระหว่างกันในสังคมใหญ่มันก็จะเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจทางสังคมมากมายหลายมิติตามมา ประเทศที่เขามีนวัตกรรมก้าวหน้าก็มาจากหลายสาเหตุเนาะ แพ้สงครามก็มีส่วนผลักดันให้ประเทศที่แพ้สงครามต้องฮึดสู้เพราะแพ้สงครามไม่เหลืออะไรแล้วไม่ทำคือตาย ต้องสู้เพื่อรอดรอดเสร็จไม่พอ รุ่งและ แค่รอดก็คือพ้นน้ำ ไม่จมน้ำตายแต่รุ่งคือพ้นขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาอยู่บนบกหาประโยชน์จากน้ำใช้ประโยชน์บนดินทำอะไรก่อเกิดได้บ้างสร้างสังคมขึ้นมาก็รุ่งและไม่เห็นแก่ตัวก็ชวนทุกคนมารุ่งไปด้วยกันยังไงคือรอดและรุ่งไปด้วยกันมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ก่อนจะรุ่งเราต้องรอดก่อน ปัจจัยสี่พื้นฐานความปลอดภัยในชีวิตข้าวปลาอาหารที่อยู่อาศัยใดๆรอด รอดเสร็จรุ่งมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่าโลภอย่าโลภก็คือแบ่งปัน แบ่งปันสิ่งที่แบ่งปันได้คือแบ่งปันวิชาชีวิตแบ่งปันประสบการณ์ให้คนในสังคม ได้เติบโตขึ้นไปตามกำลังของตัวเองปัญหาอาชญากรรมก็จะลดลงความรู้รักสามัคคีความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็จะมากขึ้นเพราะเคยได้เป็นผู้รับมาก่อน จากคนที่เป็นผู้ให้เขาหยิบยื่นมามันก็จะเกิดการส่งต่อมิติแบบนี้ไปเรื่อยๆในสังคมที่มันมีจิตวิญญาณนี้อยู่ในสังคมนั้น แล้วทั้งหมด ศัพท์ภาษาเศรษฐศาสตร์ใดๆก็จะเป็นเรื่องที่ค่อยมาว่ากันทีหลังเพราะคนที่มีปัญญาสังคมที่เป็นสังคมอุดมปัญญาปัญญาชนเขาอยู่ร่วมกันเขาจะมีถ้อยทีถ้อยคำถ้อยอาศัยที่เห็นแก่กันและกันและจัดสมดุลระหว่างกันและกันให้ลงตัวได้อยู่เสมอ วิชาเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่ว่าด้วยเหตุและปัจจัยก็คือที่มาที่ไปที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ต่างๆหน้าที่ของนักเศรษฐศาสตร์คือคาดการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตจากเหตุที่มองเห็นอยู่ในปัจจุบัน คนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์เก่งๆไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิชาการเป็นนักที่มีประสบการณ์ชีวิตก็มองเห็นภาพรวมการเชื่อมโยงในวิชาเศรษฐศาสตร์ได้เพราะมันคือการเชื่อมโยงเหตุปัจจัยในโลกใบนี้เข้าหากัน นักเศรษฐศาสตร์จะอธิบายเป็นสังคมศาสตร์ก็ได้ เพราะการเชื่อมโยงกันของผู้คนทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเกิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจการเชื่อมโยงกันของผู้คนทำให้เกิดมิติต่างๆทางสังคมที่มีผลกระทบกับวิถีชีวิตในสังคมนั้น เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจจะร้อยรัดอยู่กับสังคมอยู่กับการศึกษาอยู่กับปัญหาประเด็นสุขภาพมิติต่างๆที่คนในแต่ละช่วงวัยคนในแต่ละพื้นฐานอาชีพ background ชีวิตมารวมอยู่ในที่ที่เดียวกันและเกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างกัน ถ้าแลกเปลี่ยนแล้วสังคมนั้นทุกชีวิตนั้นไปต่อกันได้ตามกำลังตามเหมาะสมตามอัตภาพสังคมก็สงบสุขร่มรื่นแล้วก็เจริญเติบโตไปข้างหน้าเพราะทุกคนมีพลังมีความหวังที่จะสนุกกับชีวิตในแบบของตัวเองที่ไม่เดือดร้อนใคร โลกยุคอนาคตมีอะไรอีกมากมายรออยู่ ซี บี ดี ซี อย่างที่บอกไปเนอะการเงินรวมศูนย์ที่รัฐ ออกเหรียญ ออกเงินจากเดิมคือ Fiat Currency ซึ่งกำลังจะพังออกมาเป็นรูปแบบดิจิตอลซึ่งก็ยังคงเป็น Fiat อยู่ดี เพราะรัฐบาลออกเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่สามารถออกโดยที่ไม่มีสิ่งมีค่าหนุนหลังได้เหมือนยุคหลัง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ของอเมริกาอีกแล้ว คุณต้องมีทรัพยากรธรรมชาติใดๆมีค่าหนุนหลังนี่คือกฎระเบียบใหม่ที่กำลังจะ ประกาศใช้กันแต่ว่าจะใช้กันใน กติกาของภูมิภาคส่วนอย่างไรฝั่งของโลกตะวันตก สวิฟต์ หรือฝั่งของโลกตะวันออกที่นำโดย บริกส์ ซึ่งก็จะมีเรื่องของมาตรฐานการชำระเงินใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วประเทศไทยเราต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นศัพท์เศรษฐศาสตร์ให้พูดวันนี้พี่ก็พูดได้ไม่หมดหรอกครับเพราะมันจะมีศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นอีกมากมาย แต่ศัพท์ทั้งหมดมันแค่เอาไว้ใช้เรียกขานสภาวะแต่ละสภาวะถ้าเราเข้าใจในเหตุปัจจัยทั้งหมดว่ามันนำไปสู่ผลลัพธ์อะไรที่มันรวมกันหลายๆผลลัพธ์กลายเป็นสภาวะการอะไรเป็นบริบทอะไรเป็น context อะไร เราแค่เข้าใจนิยามความหมายนั้นเขาจะเรียกว่าอะไรก็เรียกไปเถอะเราก็แค่จำว่าอ๋อคนอื่นเขาเรียกกันสภาวะนี้ว่าเงินเฟ้อ เขาเรียกสภาวะนี้ว่าเศรษฐกิจถดถอยแค่นั้นแต่ทั้งหมดมันคือการอธิบายด้วยหลักเหตุปัจจัยทั้งหมดและอธิบายจาก แรงจูงใจในการกระทำของคนต่างๆซึ่งโดยส่วนใหญ่พี่พูดได้ตามตรงคือมนุษย์ถ้าขับเคลื่อนด้วยปัญญากันทั้งหมดด้วยความไม่เห็นแก่ตัวทั้งหมดมันจะมีรูปแบบของสังคมประเภทหนึ่งที่เป็นสังคมสันติสุขแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลการเติบโตกันไปสังคมที่เป็นการแข่งแย่งชิงดีส่วนต่างหรือช่องว่างแก็บระหว่างคนในสังคมระหว่างผู้มีและไม่มีจะยิ่งมากขึ้นทุกที จนมันอยู่ร่วมกันลำบากขึ้นทุกวัน เกิดเป็นสงครามกลางเมืองเป็น civil war เป็นอะไรที่แบบเกิดความขัดแย้งหนักสุดก็คือสงครามระหว่างประเทศเพราะความไม่พอในสมดุลต่างๆเหล่านั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นศัพท์เศรษฐศาสตร์ในยุคต่อไปพี่พูดตรงๆว่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่เป็นคอนฟ lict ระดับสงครามเยอะมากในภาษาเศรษฐศาสตร์จริงๆไม่ต้องท่องจำให้มันปวดสมองก็ได้ แค่เข้าใจว่า ความโลภความเห็นแก่ตัวนำพาไปสู่สังคมแบบไหน ความไม่เห็นแก่ตัวมีน้ำใจให้กันแต่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วย จะนำพาสังคมไปสู่เส้นทางแบบไหนสภาพเศรษฐกิจแบบไหนและรูปแบบไหนที่ประเทศไทยควรจะเอามาปรับใช้กับสังคมเศรษฐกิจของเรา ถ้าในความคิดส่วนตัวพี่ซึ่งจะถูกหรือผิดไม่รู้แต่พี่ดำเนินการขับเคลื่อนแบบนี้อยู่และชวนทุกคนในทีมงาน ที่กำลังขับเคลื่อนในหลายมิติมากทั้งหมดเราทำเพื่อสังคมไทยลูกหลานของเราที่จะมีคุณภาพชีวิตมีมิติในเชิงโครงสร้างสังคมเศรษฐกิจที่เราควรจะสนุกกับความเป็นคนไทย เราควรจะสนุกกับการต้อนรับผู้คนมากมายจากทั่วโลกที่จะมามีประสบการณ์ดีๆในประเทศไทยเราคนไทยณรุ่นปัจจุบันทุกคนในทุกวัยล้วนแล้วมีส่วนสำคัญกับภารกิจนี้ และเชื่อว่าน่าจะเป็นภารกิจที่เหมาะมากๆกับจุดแข็งยุทธศาสตร์ของประเทศชาติของเรา ถ้าให้ดีเป็นไปได้พี่อยากให้การเติบโตรอบนี้ของมูลค่าเศรษฐกิจของประเทศไทยซึ่งมันจะเติบโตขึ้นอีกมากถ้าเราช่วยกันเนี่ยมันควรจะเผื่อแผ่กระจายไปจนทุกคนในประเทศไทยอ่ะสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็รู้ว่า เราไม่หยุดพัฒนาตัวเองเราก็จะมีสิทธิ์ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ทุกๆคน และเม็ดเงินนี้ก็มากพอที่จะเป็นรางวัลให้กับผู้ที่ขยันเป็นกัปตันในแต่ละมิติที่ขับเคลื่อนประเทศในโครงสร้างเศรษฐกิจใน Infrastructure หรือ Ecosystem ต่างๆแล้วก็ช่วยให้คนอีกจำนวนมากที่เป็นผู้ด้อยกว่าทั้งในเชิงผู้ด้อยกว่า เรื่องอายุประสบการณ์ทรัพยากรใดๆในชีวิตเขามีที่พึ่งได้ เพื่อจะได้รอดไปด้วยกัน สังคมไทยจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องอาชญากรรมปัญหาคนซึมเศร้าปัญหาครอบครัวแตกแยก ความรักความเมตตาเอื้ออาทรมีให้กันและกันเพราะเราเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน คนไทยก็ต้อนรับคนรักโลกมาอยู่เมืองไทยก็มีความสุขไม่ได้ไปเบียดเบียนเขาเอาเปรียบเขา ถ้าทำได้ยังไงเมืองไทยพร้อมจะเติบโตอีกไกลมากแล้วก็ศัพท์เศรษฐศาสตร์มากมายก็สำหรับพี่พัฒน์ไม่ได้มาเป็นนักวิชาการสอนด้านศัพท์เศรษฐศาสตร์แต่ว่ามาแนะนำมาเล่าวิธีมองโลกอย่างที่พี่มองให้ฟัง ว่าพี่มองเป็นการเชื่อมโยงแบบนี้มองเป็นบริบทแบบนี้เล่าเป็นต้นสายปลายเหตุแบบนี้อิทัปปัจจยตาแบบนี้ ปฏิจจสมุปบาทแบบนี้นี่คือหลักการของ ของพุทธะคือผู้ตื่นรู้คือ มันว่างจากตัวตนปั๊บมันจะไม่มีอคติมันจะไม่มีไบแอสมันจะไม่มีอีโก้มันจะมองอย่างที่โลกมันเป็นมันไม่ได้มองอย่างที่เราคิดว่าโลกมันเป็นเรามองการเชื่อมโยงตามที่เราสังเกตโลกมามิติไหนตกหล่นเราก็เติมมิติจนครบไปเรื่อยๆ เมื่อเรามองได้ครบทุกมิติอย่างถ่องแท้เราจะเห็นโลกทั้งใบเพราะเราอยู่เหนือโลกแล้วเรามองลงมา พี่ถึงบอกเสมอว่าเราต้องเป็นดาวเทียมแล้วมองโลกจากมิติของดาวเทียมคืออยู่ที่ชั้นบรรยากาศเหนือโลก โลกุตระเนาะไม่มีตัวตนแล้วมองมาในโลกียะคือทางโลก ซึ่งมันมีตัวตนมันก็เลยมีฉันมีเธอมันเป็นทวิลักษณ์มันคือสิ่งคู่แล้วก็เข้าใจมันซะ แค่นั้น